กลุ่มแรกก็อาจจะเกิดจากพฤติกรรมของการปฏิบัติตัวนะคะ เช่นการกินอาหารที่ไม่เหมาะสม เช่นอาหารจำพวกที่มีไฟเบอร์น้อย กากใยน้อย ทำให้อุจจาระเนี่ยแข็ง มีอาการถ่ายยากถ่ายลำบาก การป้องกันก็แนะนำให้เริ่มจากการปรับพฤติกรรมก่อนนะคะ อย่างแรกเลยคือฝึกขับถ่ายให้เป็นเวลา อาจจะเป็นเวลาเช้าหลังตื่นนอนให้ฝึกเข้าห้องน้ำก็ได้ หรือว่าพยายามไม่กลั้นอุจจาระนะคะ
ท้องผูกคืออะไร อาการเป็นอย่างไร สาเหตุของอาการท้องผูกจริง ๆ แล้วเกิดจากอะไร รวมถึงวิธีการรักษาและป้องกันจะมีอะไรบ้าง Berlin GI Life อยู่กับคุณหมอบัว อาจารย์แพทย์หญิงกชกรไหมแพง จากคณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล คุณหมอบัวมีข้อมูลดีๆ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจ และรับมือกับอาการท้องผูกได้ครับ
โดยปกติคนเรานะคะก็จะมีการขับถ่ายอยู่ที่ประมาณ 3 ครั้งต่อวันไปจนถึง 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ถ้าเรามีการขับถ่ายที่ผิดปกติไปจากเดิม คือมีการถ่ายน้อยลงน้อยกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยก็จะถือว่าคนไข้มีภาวะท้องผูกนะคะ และถ้าอาการเหล่านี้เนี่ยเป็นไปยาวนานหลักเป็นเดือนหรือว่าหลาย ๆ เดือน เราก็จะเรียกภาวะนี้ว่าท้องผูกเรื้อรังค่ะ โดยปกติอาการท้องผูกทางการแพทย์นะคะ ก็จะประกอบด้วยอาการต่อไปนี้นะคะ อย่างแรกก็คือคนไข้เนี่ยถ่ายน้อยกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ หรือว่าอุจจาระเนี่ยมีลักษณะเปลี่ยนไปจากเดิม เช่น อุจจาระแข็งหรือว่าอุจจาระลำเล็กลง เวลาที่ถ่ายเนี่ยคนไข้อาจจะต้องเบ่งถ่ายมากกว่าเดิมนะคะ หรือมีความรู้สึกว่าถ่ายไม่สุด ถ่ายไม่ออกเหมือนมีอะไรมาอุดกั้น บางครั้งเนี่ยคนไข้อาจจะต้องใช้นิ้วล้วงเพื่อช่วยในการขับถ่าย หรือบางคนอาจจะต้องเอาอุปกรณ์เช่นสายฉีดล้างเนี่ยมาช่วยในการขับถ่าย เหล่านี้ก็ถือเป็นอาการท้องผูกเรื้อรังนะคะ เพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายนะคะ สาเหตุของอาการท้องผูกเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกก็อาจจะเกิดจากพฤติกรรมของการปฏิบัติตัวนะคะ เช่นการกินอาหารที่ไม่เหมาะสม เช่นอาหารจำพวกที่มีไฟเบอร์น้อย กากใยน้อย ทำให้อุจจาระเนี่ยแข็ง มีอาการถ่ายยากถ่ายลำบาก อาหารมันหรือว่าอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงก็จะทำให้ถ่ายยากเหมือนกัน อันที่2ก็คืออาจจะมีพฤติกรรมที่ดื่มน้ำไม่เพียงพอ ทำให้น้ำในอุจจาระน้อย อุจจาระแข็ง หรือดื่มเครื่องดื่มที่มีสารประกอบเช่น ชากาแฟ มีคาเฟอีนเยอะจนเกินไปนะคะ จะทำให้อุจจาระเนี่ยมีมวลของน้ำน้อยแล้วก็ขับถ่ายลำบาก ถัดมาก็คือพฤติกรรมการออกกำลังกายนะคะ คนไข้ที่มีการขยับเคลื่อนไหวร่างกายน้อยเนี่ยลำไส้ก็จะเคลื่อนไหวน้อยเกินไปด้วย ซึ่งก็เป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งของการเกิดอาการท้องผูกนะคะ สุดท้ายก็คือลักษณะการขับถ่ายที่ไม่เหมาะสมค่ะ เช่นเรามีประวัติการชอบกลั้นอุจจาระบ่อย พอกลั้นอุจจาระไปนานๆ ในอนาคตก็จะรู้สึกปวดถ่ายอุจจาระน้อยลง ทำให้เกิดอาการท้องผูกเรื้อรังได้ง่ายนะคะ กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มโรคทางกายค่ะ เช่น คนไข้ที่มีภาวะลำไส้ขี้เกียจ ขับถ่ายน้อย มีภาวะท้องผูกอยู่เดิม หรือมีความผิดปกติของอุ้งเชิงกรานนะคะ ทำให้มีการกล้ามเนื้อที่ใช้เบ่งถ่ายเนี่ยขับถ่ายได้ลำบาก นอกจากนั้นก็จะเป็นโรคทางกายอื่นๆ เช่น โรคสมองแล้วก็ระบบประสาท คนไข้ที่เป็นสโตรก มีโรคหลอดเลือดสมอง คนไข้ที่เป็นพาร์กินสัน กลุ่มนี้ก็มักจะมีภาวะท้องผูกร่วมด้วย โรคอื่นๆ เช่น เวลาที่เรามีปัญหาเรื่องเกลือแร่ผิดปกติ หรือว่าโรคทางเมตาบอลิกนะคะ เช่นแคลเซียมสูง โรคเบาหวาน ไทรอยด์ เหล่านี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาการขับถ่ายอุจจาระผิดปกติได้ ความเครียดก็เช่นกันค่ะ อาจจะทำให้เกิดภาวะท้องผูกได้ง่าย และสุดท้ายสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของยา ยาหลาย ๆ อย่างที่ใช้รักษาโรคทางกาย เช่นยาที่มีส่วนประกอบของแคลเซียม หรือว่ายาลดความดัน บางครั้งก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องท้องผูกได้ค่ะ และในกลุ่มสุดท้ายก็คือโรคทางกายที่รุนแรง เช่น โรคมะเร็งลำไส้ หรือว่าโรคลำไส้อุดตันจากหลังการผ่าตัดนะคะ คนพวกนี้อาจจะมีสัญญาณเตือนที่จำเป็นจะต้องระวัง ไม่ว่าจะเป็นอาการท้องผูกสลับท้องเสีย การมีน้ำหนักลด การถ่ายเป็นมูก ถ่ายเป็นมูกปนเลือด การมีคลื่นไส้อาเจียนรุนแรง หรือมีภาวะซีดที่ไม่ทราบสาเหตุ หากมีอาการเหล่านี้ผู้ป่วยควรรีบพบแพทย์โดยด่วนค่ะ ได้แน่นอนค่ะ โดยหลักการแล้วนะคะ เราจะเริ่มรักษาอาการท้องผูกจากการสืบหาสาเหตุของอาการท้องผูกก่อน ว่าเป็นจากโรคทางกาย หรือว่าเป็นจากการใช้ยาที่ทำให้เกิดอาการท้องผูกได้หรือไม่ ถ้าหากสืบค้นแล้วไม่ได้เป็นจากโรคทางกาย หรือเป็นจากโรคที่ไม่สามารถให้การรักษาได้ชัดเจน เช่น โรคเกี่ยวกับระบบประสาท โรคพาร์กินสัน เราจะเริ่มจากแนะนำให้คนไข้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนค่ะ เช่น ดื่มน้ำให้มากขึ้น พยายามไม่กลั้นอุจจาระ หรือว่าทานอาหารที่มีกากใยและไฟเบอร์มากขึ้นกว่าเดิม ในบางรายอาจจะต้องแนะนำให้ปรับพฤติกรรมควบคู่ไปกับการใช้ยานะคะ แต่ถ้าหากใช้ทั้งสองสิ่งนี้ร่วมกันแล้ว อาการยังไม่ดีขึ้น ยังมีอาการท้องผูกที่รุนแรง เราแนะนำให้พบแพทย์เฉพาะทางค่ะ เพื่อทำการสืบค้นสาเหตุของการเกิดโรคท้องผูก และให้การรักษาเฉพาะโรคต่อไปค่ะ การป้องกันก็แนะนำให้เริ่มจากการปรับพฤติกรรมก่อนนะคะ อย่างแรกเลยคือฝึกขับถ่ายให้เป็นเวลา อาจจะเป็นเวลาเช้าหลังตื่นนอนให้ฝึกเข้าห้องน้ำก็ได้ หรือว่าพยายามไม่กลั้นอุจจาระนะคะ แนะนำให้ดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อย 6-8 แก้วต่อวัน เพื่อให้อุจจาระไม่แข็งจนเกินไป หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดความเครียดค่ะ และสุดท้ายก็คือพยายามทานอาหารที่มีส่วนประกอบของไฟเบอร์ให้เพียงพอ โดยปกติที่เราแนะนำนะคะ คือให้ทานไฟเบอร์ประมาณ 20-30 กรัมต่อวัน ซึ่งฟังดูอาจจะเข้าใจยากค่ะ แต่ถ้าคิดง่ายๆก็คือปกติแล้วเนี่ยผักที่สุกประมาณสัก1กำมือ หรือว่าผักที่ยังไม่ได้ทำผ่านความร้อนนะคะ ประมาณ 2กำมือ ถ้าเรากินได้ประมาณ 5 ส่วนในแต่ละวันก็ถือว่าจะได้ปริมาณไฟเบอร์ 20-30 กรัมต่อวันแล้วค่ะ จริงๆแล้วยาระบายเนี่ยเป็นการรักษาที่ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุนะคะ ถือเป็นการรักษาตามอาการเท่านั้น แต่ถ้าคนไข้จำเป็นจะต้องใช้ยาระบายร่วมด้วยเนี่ยเราก็มีตัวเลือกหลายกลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกก็คือเป็นยาในกลุ่มที่กระตุ้นการทำงานของลำไส้ที่เรารู้จักกันดีก็คือกลุ่มมะขามแขกนะคะ ข้อควรระวังในการใช้ยากลุ่มนี้ไปเป็นระยะเวลานานๆก็คือ เราอาจจะต้องใช้ปริมาณของยาที่มากขึ้น หรือเรียกว่าการดื้อยานั่นเองนะคะ ยาในกลุ่มที่2นะคะก็คือยาในกลุ่มที่เพิ่มมวลหรือว่าเพิ่มปริมาณอุจจาระให้มากขึ้นนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะมีส่วนประกอบของไฟเบอร์ร่วมอยู่ด้วยนะคะ ที่เรารู้จักกันดีก็คือกลุ่มของยาไซเลียม ฮัสค์นะคะ ซึ่งจะทำให้อุจจาระเนี่ยนิ่มลงสามารถขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนะคะ ยากลุ่มที่3ก็คือยากลุ่มที่มีสารประกอบที่มีความเข้มข้นสูงทำให้มีน้ำเข้ามาในลำไส้ปริมาณมากขึ้น อุจจาระก็จะนิ่มแล้วก็ขับถ่ายได้ง่ายนะคะ ยากลุ่มนี้ก็ได้แก่ยาที่มีส่วนประกอบของแมกนีเซียม หรือยาที่มีส่วนประกอบของน้ำตาล เช่นยาแลคตูโลสเป็นต้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็อาจจะเป็นยาเหน็บนะคะ เพื่อที่จะใช้กระตุ้นลำไส้บริเวณทวารหนัก ให้มีการขับถ่ายอุจจาระได้ง่ายขึ้นค่ะ
อาการท้องผูกเป็นปัญหาที่เกิดกับเราได้ทุกช่วงวัย หรือเกิดจากเมื่อใช้ยาบางชนิด หรือขาดใยอาหารในโภชนาการนะครับ อาการท้องผูกส่วนใหญ่ไม่รุนแรง และสามารถรักษาได้ง่ายด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การทานอาหาร การออกกำลังกาย รวมถึงการใช้ยาระบายที่เหมาะสม หากคุณมีอาการท้องผูก ท้องผูกเรื้อรัง หรือท้องผูกร่วมกับการเปลี่ยนแปลงอื่นๆ คุณควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ สุขภาพดีเริ่มต้นที่ทางเดินอาหารครับ